ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ฝากอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ วันนี้เรามาล้างสารพิษกันดีกว่านี่เลยนะคะ ด้วยวิตามินซีของเรานะคะ ใส่ข้าวสารลงไปนะคะข้าวสารแทนเซลล์เม็ดเลือดนะคะ น้ำแทนเลือดในร่างกายและนี่คือทิงเจอร์ไอโอดีนโอ้โหอันนี้ก็เป็นสารพิษสารเคมีนะคะ แทนสิ่งมลพิษที่ตกอยู่ในร่างกายของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะกินหมูเห็ดเป็ดไก่หมูกระทะหรือว่าได้รับสารเคมีหรือบางท่านที่ป่วยนะคะ เซลล์มันก็จะดำแบบนี้เลยนะคะ และเรามีตัวช่วยที่ดีนั่นก็คือนี่เลยนะคะ น้องเป็นวิตามินซีซูบีของเรา 1 เม็ดเทียบเท่ากับการทานส้ม 3-4 ผลเห็นจิ๋วจิ๋วอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าล้างสารพิษ แล้วก็อนุมูลอิสระของเราใส่ลงไปเลยค่ะปัง <laughs> นะทำการคนนะคะ เพื่อที่ว่าเปรียบเสมือนกับการจำลองการล้างสารพิษในร่างกายของเราหลายๆ คนก็ไม่เคยได้ล้างสารพิษถูกไหมคะ ไม่เคยได้ดีท็อกนะคะ บางคนก็รับประทานอาหารหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายของเรานี่นะคะ สังเกตดูเนาะเราคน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 แป๊บเดียวเลยนะคะ จริงๆถ้ามาดูตัวจริงๆนะ คือแบบว่า มาเจอกับน้องเอ๋ตัวเป็นๆเลยนะ จะเห็นว่ามันแบบใสเร็วมากคุณดูสิคะหุยดิฉันตกใจ Amazing จากดำๆนะคะ ขาวขนาดนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นการปกป้องนะคะ ร่างกายของเราได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับตัวนี้ท่านใดที่สนใจก็สามารถ inbox มาได้เลยค่ะ